นั่นอีหลีตัวพี่น้อง แม่นบ่ครับ ฮูเปิดๆ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ถ้าเป็นฮูเปิดนี่ระวังครับ อย่าเอามือไปจกครับ อันตรายครับ เห็นบ่ เพิ่นเข้าไปกินไอ้จิโปมแล้ว เพิ่นก็นอนอยู่นี่หั้นเลยครับนี่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาขุดจิโปมครับ นี่ไง มีสองตัววะนี่ ตัวผู้ครับนี่ นี่ตัวแม่ครับ อุ้ย โอ้ แสดงว่าขวยใหญ่ๆ มันสิมีสองตัวครับ พี่น้อง มีเห็ดไข่พร้อมครับ เอ้า สองขวยเลยนี่ บ่าว นี่สองขวยเลยป๋อ เห็ดไข่ครับพี่น้อง มีเห็ดไข่พร้อมครับ ขวยบักใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง ขวยบักใหญ่เลยครับ ที่ตะเลิกพี่น้อง ขวยเนี่ยนี่มันเลิกเด้อพี่น้อง โอ้ ตัวผู้ครับ
เยอะ
เบิ่งอีกฮูหนึ่งกันนะ มันจังไดวะ คือหลายฮูเลยพี่น้อง นี่ฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่ง เป็นฮูใด ฮูใดน้อ ฮูหลอกวะนี่ ตัวนี้เห็นโตแล้วครับนี่ โอ้ย ตัวแม่อีหลี ฮูเดียวมีสองโตครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสองฮู คือบ่อยู่นำกันเฮ้ยพี่น้อง กลางเว็นนี่เพิ่นอายกันบ่ เฮ็ดแยกห้องกันอยู่ครับ เอาครับ เก็บก่อนครับ เบิ่งฮูนี่ครับพี่น้อง มันฮูหยังกันแท้ เพิ่นเฮ็ดฮูหลอกไว้บ่ เอ้า บ่หลอกเด้อพี่น้อง ตัวแม่กันครับนี่ ขวยเดียวมีสามโตครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นคนละห้องครับ เฮ็ดเป็นคนละฮู เป็นสามฮูครับ นี่ฮูหนึ่งพี่น้อง นี่ฮูหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นฮูเปิด ถ้าเป็นฮูเปิดแนวนี้ระวังนะครับ อาจจะเป็นไอ้ขี้เข็บใหญ่ ตะขาบใหญ่นะครับ ลงไปกินครับ ถ้ากินแล้วเพิ่นก็นอนในฮูแล้วครับ ย่านบ่มีอยู่นี่ นั่นอีหลีตัวพี่น้อง แม่นบ่ครับ ฮูเปิดๆ นี่ครับ เห็นแล้วครับนี่ เว้าวันขาดความเลยครับ ฮูเปิดอันตรายครับ แนมเบิ่งดีๆครับพี่น้อง ซูม ซูมเข้าไปเลยมือกล้อง มือกล้องซูมเข้าเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ถ้าเป็นฮูเปิดนี่ระวังครับ อย่าเอามือไปจกครับ อันตรายครับ เห็นบ่ เพิ่นเข้าไปกินไอ้จิโปมแล้ว เพิ่นก็นอนอยู่ในหั้นเลยครับนี่ นี่ครับ ตะขาบยักษ์ครับผม ตรงนี้พี่น้อง เอามาให้พี่น้องเห็นคักๆครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ ถ้าฮูเปิด ถ้าฮูเปิดอันจิโปมนี่ระวังครับ มันสีเดียวกันนะครับ จิโปมครับ เป็นสีแดงๆคือกันครับ สีส้มๆแดงๆคือกันครับ จิโปมครับ เห็นบ่ เพิ่นเข้าไปกินจิโปมแล้ว เพิ่นก็นอนอยู่หั้นเลยครับ ถ้าฮูจิโปมฮูใดเปิดนี่ ระวังครับผม อันตรายครับ อย่าเอามือ อย่าเอานิ้วมือแหย่ไปเด็ดขาดครับ ถ้าฮูใดเปิด พี่น้องครับ ได้หลายเติบแล้วครับผม เมื่อยแล้ว สิเข้าเมือแล้วครับบัดนี้ ลางฮูเลิกเลิก เอามือจกน้ำลงไป ก้นสั่นกิ่งดิ่งเลยครับ เลิกแฮง ไปครับ เอาเข้าเมือแปรรูปบัดนี้ มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ ล้างน้ำให้สะอาดครับ เอาม้วนไอ้ขี้ดินขี้ดอนออก แล้วก็เอาไส้เอาพุงมันออกครับผม เฮ็ดให้สะอาดเรียบร้อยก็เตรียมโตครับ ลงกระทะครับ กระทะกับน้ำมันเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วครับ ได้ที่แล้วครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาขั่วเกลือครับ แต่ผมทอดเอาครับ มันจั่งกรอบ โรยรสดีครับ มามาครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณมากๆครับ